สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 19 มกราคมปี 2025 นะคะ มาเจอกับวันแล้วก็คูเปอร์มาแล้ว <laughs> สบายดีไหมทุกคนวันนี้อากาศเย็นมาก ติดลบ 15 องศาฟาเรนไฮต์นะทุกคนยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะ วันนี้เรามาในเรื่องของ IRS อีกแล้วนะคะ ทุกคนเกริ่นกันนิดนึงกับ IRS แล้วก็ในเรื่องของ เกษียณอายุประกันสังคมนะคะ เขามีพูดถึงว่าจะเพิ่มอายุเกษียณอายุนะคะจาก 67 เป็น 69 ทุกคน ก่อนอื่นเรามาดู <laughs> เรื่องของ IRS นิดนึงนะคะ ที่เขาประกาศ เริ่มฤดูการยื่นภาษีปี 2025 ที่วันลงคลิปไปนะคะ ก็กรมสรรพากรได้ประกาศอย่างเป็นทางการอย่างที่บอกนะคะ ถึงจุดเริ่มต้นของฤดูการยื่น ภาษีนะคะ ปี 2025 หน่วยงานของเขานะคะจะเริ่มยอมรับการคืนภาษีของรัฐบาลกลางเนี่ย ของปี 2024 ในวันจันทร์ที่ 27 มกรานะคะ ก็ใครที่เตรียมตัวยื่นภาษีก็เขาจะรับณวันนั้นนะคะ วันที่ 27 ก็ในขณะที่กรมสรรพากรนะคะ หรือ IRS จะไม่เริ่มดำเนินการคืนภาษีนะคะ จนถึงปลายเดือนมกราคม คุณสามารถส่งคืนภาษีของคุณตอนนี้นะคะ ทางออนไลน์ของหน่วยงานนะคะ แล้วก็จะถูกยื่นโดยอัตโนมัติในวันที่ 27 มกรานะคะ ก็นายจ้างแล้วก็สถาบันการเงินมีเวลาจนถึงวันที่ 31 มกราคม ปี 2025 นะคะ เพื่อให้บุคคลที่ทำงานนะคะ มีแบบฟอร์ม W2 นะคะ แล้วก็ 1099 สำหรับปี 2024 นะคะ วันได้มาแล้วนะคะ W2 แล้วก็ 1099 ก็ได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ปริ้นออกมา สำหรับคนส่วนใหญ่นะคะ โอกาสสุดท้ายในการยื่นก็คือวันอังคารที่ 15 เมษายน ปี 2025 นะคะ ก็วันที่ 15 เมษายนเนี่ยยังเป็นกำหนดเวลาในรัฐส่วนใหญ่ที่เก็บภาษีเงินได้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าผู้อยู่อาศัยแล้วก็ธุรกิจในบางส่วนของประเทศที่ประกาศว่าพื้นที่มีภัยพิบัติของฟีมานะคะ อย่างเช่นแคลิฟอร์เนียที่มี ไฟป่านะคะ อาจมีเวลามากขึ้นในการยื่นเสียภาษีของรัฐแล้วก็รัฐบาลกลางนะคะ เขาอาจจะยื่นไปถึงเดือนตุลานะคะ ทุกคนว่าเห็น อยู่นะว่าเขามีการยื่นจนถึงน่าจะเป็นตุลานะทุกคน ถ้าไม่ยังไงก็ลองเข้าไปดูที่ irs.gov นะคะ เขาบอกหากคุณยื่นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็มีการ ตั้งการ return เงินหรือ tax refund นะคะ โดย direct deposit หรือฝากโดยตรงกับธนาคารนะคะ IRS กล่าวว่าคุณควร คาดหวังว่าจะได้รับเงินภายใน 21 วันหลังจากยื่นนะคะตราบใดที่ไม่มีความไม่ถูกต้องหรือปัญหาอื่นๆนะคะ ก็จะได้รับภายใน 21 วันนะคะ แล้วก็หากคุณยื่นแบบ paper check นะคะ ก็จะคืนทางไปรษณีย์นะคะ ก็จะใช้เวลาอย่างน้อยก็ประมาณ 4 สัปดาห์ในการดำเนินการคืนเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ IRS มาต่อด้วยการ เกษียณอายุนะคะ ประกันสังคม มีพูดถึงการเพิ่มอายุเกษียณจาก 67 เป็น 69 ปีนะคะของประกันสังคม จะส่งผลต่อเรายังไงมั่งทุกคน เขาบอกว่าการเพิ่มอายุเกษียณจากประกันสังคมเป็น 69 ปีนะคะ ได้รับการสนับสนุนจากนักการเมืองบางคนนะคะ ต่อไปนี้คือผลกระทบต่อสิทธิประโยชน์ของคุณหากมันเกิดขึ้นนะคะ เขาบอกว่าการพูดถึงการปรับอายุ เกษียณจากประกันสังคมนะคะกำลังเป็นกระแสนิยมนะคะตอนนี้เนื่องจากการเลือกตั้งนะคะของพรรครีพับลิกันเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วก็โครงการนี้กำลังจะ ขาดแคลนเงิน แล้วก็เหมือนจะล้มละลาย ซึ่งถือเป็นข่าวร้ายสำหรับคนงานในสหรัฐจำนวนมากที่ยังคงทำงานจนถึงอายุ 67 ปีนะคะ นั่นเป็นช่วงที่คุณสามารถเกษียณแล้วก็เริ่มรับสิทธิประโยชน์จากประกันสังคมได้เต็มจำนวน ก็อย่างที่เราทราบกันนะ 67 ปีเนาะ แน่นอนว่าคุณสามารถเรียกร้องสิทธิ์ได้เมื่ออายุ 62 ปีนะคะ แต่เงินที่คุณได้รับก็จะลดลงนะคะ ก็คือ early retire นะ มันก็จะไม่ได้รับเต็มแบบ 100%นะคะ ก็จะได้เงินน้อยนะคะ แต่จะเกิดอะไรขึ้นหากอายุเกษียณเต็มจำนวน full retirement age นะคะ ถูกปรับขึ้นเป็น 69 ปีตามที่นักการเมืองแล้วก็ผู้กำหนดนโยบายบางคนเรียกร้องเนื่องจากประกันสังคมจะเผชิญกับการขาดแคลนในปีต่อๆไปนะคะ แล้วก็อายุขัยที่เพิ่มขึ้น ก็มีการโต้แย้งนะคะว่าวิธีนี้เป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการรักษาประกันสังคมนะคะ ให้ดำเนินต่อไปได้นะคะทุกคน นี่เขามาดูกันเขาบอกว่าการเพิ่มอายุเกษียณ ของประกันสังคมเนี่ยเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้หรือไม่นะคะ แม้ว่าปัจจุบันนะคะยังไม่มีนโยบายหรือกฎหมายใดๆออกมาบังคับใช้นะคะ แต่การปรับอายุการเกษียณของสำนักงานประกันสังคมก็อาจเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้หากไม่มีการดำเนินการใดๆเพื่อแก้ไขปัญหานี้นะคะสำนักงานประกันสังคมเขาบอกว่าไม่ได้มีไว้เพื่อจัดสรรเงินเกษียณ 30 ปีนะคะ ดังนั้นจึงไม่แปลกที่อายุเกษียณเต็มจำนวนจะเพิ่มขึ้นตามเวลานะคะ อันนี้ก็ มี ผู้กล่าวไว้นะคะทุกคน ก็เป็นเหตุผลนะคะที่เขาก็ต้องมุ่งเน้นไปที่การขยายตัวเลือกนะคะรายได้ตลอดชีพในแผนการออมเพื่อการเกษียณอายุ เพื่อให้ชาวอเมริกันมีความยืดหยุ่นมากขึ้นในการสร้างรายได้ที่เกษียณที่มันยั่งยืนนะคะ ไม่มีใครเขาบอกนะคะไม่มีใครคาดหวังว่าอายุเกษียณเต็มจำนวนเนี่ยจะได้รับการปรับขึ้นในเร็วๆนี้ แม้ว่าว่าที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะคนใหม่จะมุ่งเน้นที่การลดต้นทุน แล้วก็สำนักงานประกันสังคมกำลังเผชิญกับภาวะ ขาดแคลนเนี่ยนะคะ แต่ในที่สุดแล้วนะสิ่งนี้อาจกลายเป็นส่วนหนึ่งของการแก้ปัญหา หากสิ่งนั้นเกิดขึ้นนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับการเกษียณอายุของคุณนะคะ ในเรื่องของเงินประกันสังคมของเราเนี่ยจะลดลงหรือเปล่านะคะอันนี้ก็เป็นที่เขาคำถามมานะคะการขยายอายุเกษียณเป็น 69 ปีอาจช่วยเพิ่มเงินในคลังของสำนักงานประกันสังคมแต่การดำเนินการดังกล่าวจะทำให้คนงานต้องเลือกทางเลือกที่ไม่น่าพอใจ2ทางนะคะก็คือ1นะคะทำงานนานขึ้น หรือได้รับสวัสดิการ น้อยลงนะคะก็มี2ข้อนะคะที่เขาต้อง มีทางเลือกนะคะเพราะว่าเราไม่มีทางเลือกแล้วทุกคนก็จะต้องทำงานนานขึ้นหรือจะต้องได้รับสวัสดิการน้อยลงนะคะถ้ามันเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ สำนักงานงบประมาณรัฐสภานะคะมีการคาดการณ์ผลกระทบจากการปรับอายุเกษียณเป็น 69 ปีสำหรับผู้ที่เกิดในปี 1970 เนี่ยสวัสดิการเกษียณโดยเฉลี่ยสำหรับคนงานที่ขอรับสวัสดิการเมื่ออายุ 65 ปีจะน้อยกว่าสวัสดิการโดยเฉลี่ยที่พวกเขาจะได้รับภายใต้กฎหมายปัจจุบันถึง 13% นะคะ การลดลงของผลประโยชน์ ตลอดอายุการทำงานโดยเฉลี่ยนะคะจะส่งผลกระทบต่อคนงานที่อายุน้อยกว่ามากกว่านะคะสำหรับผู้ที่เกิดในปี 1960 เนี่ยการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลให้ผลประโยชน์ตลอด อายุการทำงานโดยเฉลี่ยลดลงเพียง 2% อย่างไรก็ตามเขาบอกว่าผู้ที่เกิดในปี 1970 หรือ 1980 จะได้รับผลประโยชน์ตลอดอายุการทำงานโดยเฉลี่ยลดลงเนี่ย 8% นะคะ <laughs> มีแต่ลดกับลดนะคะ ก็ 8% ก็ เยอะแต่ว่ามันนานไปนะทุกคน 69 มันก็ใกล้จะ 70 แล้วอะ แล้วเขาก็บอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากเรารับประกันสังคมหมายถึงยื่นเกษียณเร็วหรือช้าเนี่ยมันจะมีผลกระทบเราหรือเปล่านะคะ การเพิ่มอายุเกษียณเต็มจำนวนเนี่ยสำหรับผู้เกษียณอายุส่วนใหญ่จาก 67 ปีเป็น 69 ปีเนี่ยจะทำให้สมการการวางแผนเกษียณอายุเปลี่ยนไปนะคะแม้ว่ากฎทั่วไปจะยังใช้ได้นะคะแต่คนงานจะต้องปรับเวลาเกษียณหรือยอมรับผลประโยชน์ที่มันลดลงหรือน้อยลงนะคะ ไม่คุ้มนะทุกคนจะมาเปลี่ยนนะตอนนี้ <laughs> สำหรับคนงานที่เกิดหลังปี 1959 นะคะทุกคนอายุเกษียณเต็มจำนวนในปัจจุบันเนี่ยก็คือ 67 ปีใช่ไหมแล้วคุณสามารถคาดหวังว่าจะได้รับผลประโยชน์เนี่ย 100% นะคะภายใต้ การคาดการณ์ของสำนักงานงบประมาณรัฐสภานะคะ CBO เนี่ยมีการศึกษานะว่าคุณยังสามารถเกษียณได้เร็วถึง 62 ปีก็เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเช็คประกันสังคมของคุณเนี่ยก็จะต่ำกว่าภายใต้กฎหมายปัจจุบันด้วยซ้ำนะคะถ้ารอจนกว่าจะถึงอายุเกษียณเต็มจำนวนใหม่นะคะอันใหม่ที่ 69 ปีนี่คุณก็จะได้รับผลประโยชน์ 100% แต่เป็นระยะเวลาที่สั้นลงผู้ที่ต้องการรับเงินชดเชยสูงสุดแล้วก็เลื่อนการรับเงินออกไปเนี่ย จนกว่าจะอายุ 72 ปีซึ่งเพิ่มขึ้นจาก 70 ปีภายใต้กฎหมายปัจจุบันก็จะได้รับผลประโยชน์เพิ่มขึ้นน้อยลงนะคะ เนาะ ปัญหาเนี่ยประการหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่เสนอก็คือการขาดความเท่าเทียมกันระหว่างพนักงานออฟฟิศกับผู้ที่ทำงานหนักนะคะ คนกลุ่มหลังนะคะมักต้องเกษียณอายุก่อนกำหนดนะทุกคนเนื่องจาก ทำงาน มากทำงานหนักนะคะทำให้ร่างกายทรุดโทรมหรือไม่เหมาะกับพนักงานที่มีอายุมากขึ้นนะคะก็คืออย่างเช่นพยาบาล หรือคนที่ทำงานในโรงงานทำความสะอาดหรือคนที่ทำงานหนักไม่ได้นั่งออฟฟิศนะทุกคนที่ก้มยกของอะไรประมาณนี้เขาก็ต้องการเกษียณอายุก่อนกำหนดนะคะ62 ปีเพราะว่าร่างกายมันไม่ไหวใช่ไหมอันนี้ก็ เข้าใจนะวันก็เข้าใจ <laughs> วันยังอยาก <laughs> เกษียณ50เลยนะทุกคน <laughs> เร็วไปไหม55เนี่ยยังดีเนาะ เขาบอกว่าข้อเสนอนี้จะแก้ไขระบบประกันสังคมได้หรือไม่นะทุกคนถ้าเพิ่มอายุเป็น69 ปีนะ ระบบประกันสังคมเนี่ยได้รับเงินสนับสนุน หลักๆนะคะทุกคน2วิธีนะคะวิธีแรกและที่สำคัญที่สุดมาจากภาษีเงินเดือนที่จ่ายโดยคนงานแล้วก็นายจ้างนะคะวิธีที่2เนี่ยมาจากดอกเบี้ยของกองทุน trust นะคะที่ ใช้เก็บภาษีเงินเดือนระบบนี้เขาบอกว่าได้ผลดีจนกระทั่งช่วงปี 1970 นะคะแล้วก็ต้นปี 1980 เนี่ยเมื่อเริ่มมีการขาดดุลในปี 1983 รัฐสภาได้ปฏิรูประบบโดยเพิ่มภาษีเงินเดือนแล้วก็เพิ่มอายุเกษียณเต็มที่ ทีละน้อยนะคะทุกคนไม่ได้เพิ่มมากก็อย่างที่เราเห็นกันนะ 65 67 ตอนนี้มา 7 69 ทีละ2ปีหรือเปล่าทุกคนเนาะ ความพยายามนี้นะคะประสบความสำเร็จส่งผลให้กองทุน Trust นะคะมีเงินเกินดุลจนถึงประมาณปี 2009 นะคะตามข้อมูลของ ปีรสันนะคะที่เขามีการ วิเคราะห์มานะคะ สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับปัญหาระบบประกันสังคมขาดเงินสนับสนุนนะคะก็ประชาชนก็เขาบอกว่ามีอายุยืนยาวขึ้นจริงเหรอ วันไม่หรอก วันเห็นทุกคนน่ะที่ทำงานน่ะทุกคน คนมาอยู่ nursing home อ่ะ อายุ50 55ยังมีเลยนะทุกคนไม่ได้อายุยืนนะ ยืนไหมยืนแต่ว่ามันไม่ได้ทำงานไง เขาบอกว่า ระบบประกันสังคมขาดเงินสนับสนุนนะคะ ประชาชนมีอายุยืนยาวขึ้นต้องได้รับสวัสดิการมากขึ้นในขณะที่จำนวนผู้จ่ายเงินในวัยทำงานไม่เพิ่มขึ้นตามไปด้วยเหตุผลด้านโครงสร้างอื่นๆส่งผลให้ระบบขาดเงินสนับสนุนหมายความว่าคน อายุยืนยาวขึ้นก็คือ เหมือนเกษียณแล้วอ่ะเขาก็ต้องจ่ายเงินประกันสังคมออกมานะคะแต่ว่าคนที่ทำงานน่ะก็ไม่ค่อยมีไง อย่างคนที่อยู่ nursing home เขาก็ไม่ได้ทำงานใช่ไหมก็เกษียณแล้วก็รัฐบาลก็ต้องจ่าย เขาสินะเพราะว่าเขาจ่ายเงินเข้าประกันสังคมอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมคะ <laughs> มันก็เอามาแย้งกันไม่ได้หรอก CBO เนี่ยคาดการณ์ว่ากองทุนความเชื่อมั่นจะหมดลงภายในปี 2034 ในเวลานั้นสำนักงานประกันสังคมจะต้องพึ่งพาภาษีเงินเดือนเพื่อจ่ายสิทธิประโยชน์นะคะซึ่งจะลดลง 21% นะคะทุกคน ก็เหมือนจะขัดกัน นิดหนึ่งนะคะแต่ว่า CBO ก็มีการประมาณการว่าภายใต้ข้อเสนอนี้นะคะกองทุน Trust นะคะจะยังคงล้มละลายในปี 2034 อย่างไรก็ตามอัตราที่ภาษีเงินเดือนสามารถจัดหาเงินทุนให้กับระบบจะดีขึ้นใน 75 ปี เฮ้ย 75 ปีเราคงไปแล้วใช่ไหมทุกคน การขาดดุลดังกล่าวจะลดลงจาก 4.3% เหลือ 3.3% หรือลดลงทั้งหมดนะคะ 24% ดังนั้นข้อเสนอนี้จะช่วยได้ในระยะยาวแต่จะไม่เพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาประกันสังคมนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นการเพิ่มอายุเกษียณเนี่ยมันก็ไม่ได้แก้ปัญหา เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องเพิ่มนะ การเพิ่มอายุเกษียณจากประกันสังคม อาจทำให้มีการออมมากขึ้นหรือไม่ มันก็แน่อยู่แล้วนะทุกคน อันนี้เขาก็บอกว่าการทำงานนานขึ้นอาจไม่ได้อยู่ในรายการ สิ่งที่ต้องทำของเรานะคะ แต่หากเราถูกบังคับให้ทำงานเพราะอายุเกษียณขยายออกไปเนี่ยก็อาจเป็นเรื่องดีหากคุณมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ยังคงทำงานได้ เพราะจะทำให้คุณมีเวลาออมเงินเพิ่มขึ้นอีก2ปี หากคุณเป็นคนงานที่มีอายุมากขึ้น หมายความว่าคุณจะมีเวลาออมเงินเพิ่มขึ้นอีก2ปีจากเงินสมทบที่บริษัทสมทบให้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคน ไม่เห็นด้วยหรอกทุกคน2ปีมันก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรเนาะ เห็นด้วยไหมทุกคนการขยายอายุเต็ม เกษียณ เป็น69ปี67เป็น69เหมือนจะ ขึ้นมาแบบ2ปี2ปีอะไรประมาณนี้นะ วันไม่เห็นด้วยนะคะทุกคน มัน 67 ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ นี่มา 69 นอกหก อย่างไรก็ตามนะเขาบอกว่าความจริงที่น่ากลัวนะคะ ที่น่ากังวลก็คือคนอเมริกันจำนวนมากนะทุกคนมีปัญหาในการทำความเข้าใจกลยุทธ์การขอรับเงินประกันสังคมนะคะ ซึ่งจริงๆเขาก็มี แบบไม่ค่อยเข้าใจมีปัญหาในการเข้าใจจริงๆนะทุกคนในเรื่องนี้นะคะ การเพิ่มความซับซ้อนให้กับระบบอาจนำไปสู่การตัดสินใจที่ไม่เหมาะสมนะคะ โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่รู้สึกว่าถูกบังคับให้ขอรับ สิทธิประโยชน์นะคะก่อนกำหนดในอัตราที่ลดลงอย่างถาวร สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงอายุเท่านั้นนะทุกคน แต่ยังรวมถึงการพัฒนาความรู้ทางการเงิน ควบคู่ไปกับการปรับเปลี่ยนนโยบายต่างๆด้วยนะคะ จริงอันนี้นะคะ เพราะว่าอย่างที่วัน เห็นที่ทำงานนะทุกคน บางคนเขาก็ไม่ได้เข้าใจเยอะในเรื่องประกันสังคมอะไรอย่างเงี้ยนะ Hi baby โอเคค่ะทุกคนวันก็มาเท่านี้นะคะ วันนี้ก็ เอา ประกันสังคมมาอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ คนไหนที่ไม่มีเวลาอ่านเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปแล้วก็ขอบคุณมากๆ ที่คิดถึงเราสองคนนะ <laughs> ขอบคุณมากจริงๆค่ะ ดูแลสุขภาพยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ